ก็ขอกราบสวัสดี ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคน ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ใครส่งมาว่าเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นแมปกล่าวผิดนะครับ คือวันนี้เราจะมาเล่นแบบตอบผิดกันครับ แบบโยรุเกิดรีบพุ่งไปก่อนปิดพุ่งไม่เกิดก่อนนะ กูไม่ทันแน่นอนเลยอ่ะ ไปก่อน มวยวันนี้ยังไงก็ไม่ตายวะ ขอของหน่อย มันให้กันไม่ได้เนาะ คลิปนี้ก็จะไม่พูดแล้วนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว โอ้ ไม่หนักเลย คุณแซนว่ะ ครับได้2 นาที 18 วิแล้วนะครับ มันไวจังวะ ใช่ไหมทุกคนมันไวใช่ไหม ลงก็มาเลย ตายหมดเลย ไอคนนั้นมันยังไม่ตาย มันต้องตายให้หมดนะครับ มีคนฆ่าแล้ว นะ ทำเป็นเท่ ทำเป็นเท่เดินลงน้ำเอาคิดดูทำเป็นเท่ตายสิทำเป็นเท่ทำเป็นเท่ คนไฟตื่น ยังไม่มีอะไรเลย เป็นกูตายไหมวะ ตายวะ ตาย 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 ตายหมด ตาย ตาย ตายเพราะอะไรวะนะ คือทุกคนนะแค่มารอปิดมือ ปุสาวัด ไปแล้วนะ บอสโยรู บอสโยรู โยเย็ดรู ใครยิงวะ อ๋อ นั่นนะ นั่น คลิปนี้ไม่ค่อยพูดดังนะครับ เพราะว่า ไม่ทุกวันหรอก ไม่มีทุกวันที่พูดดัง เพราะตอนที่ผมถ่ายตลอดนะครับ คือตอนกลางคืน ไม่ค่อยจะดัง เพราะช่องผมไม่ดัง ใครใช้ไอ้นี่วะเมื่อกี้ บูละ นั่น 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 เดี๋ยวพวกนั้นนะทุกคน ของผม ตายแน่นอน 100% นะครับ ไม่ตายได้ไงวะ ไอ้เนี่ยต้องฆ่ามัน ฆ่ามัน มันขโมยน้ำแดง โอ้ ทุกคน มันฆ่าป้อม นายใจละฮาคิรา ฮาคิราชันนี่มีแต่ผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่เกิดมาแล้วก็ได้นะครับ ผมผู้ถูกเลือกนะครับ เกือบตายแน่ ก่อนเราจะไป เกือบตายซะ ไปแล้วนะ ก่อนเราจะไป ไปแล้วนะ มันแอดกันยังวะ เซนเกิดไหมอ่ะ ตกน้ำ เต้น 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 จะเอา แล้วก็เอานี่จุ่มน้ำไปด้วยครับ ไม่จะได้ไม่สกปรกมากนะครับ แหม เซนเกิดไปเลย เราจะจำชื่อไว้แล้วแอดไป อ่ะ มันแอดเพื่อนกู ไม่ เขาคงจะใจดีมากนะครับ เป้าหมายสุดท้ายคือการหาฮาคิราชัน เป็ด แป๊บ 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 ประกาศก่อน เป็ด เป็ดเกิด เป็ดเกิดทุกคน เป็ดเกิด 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 คนนั้นก็ไปนะ เป็ดเกิดนะทุกคน ไม่ได้สมุดครับทุกคน ก็ไม่ได้เสียดายอะไร เพราะผมเห็นตัว เสียดายแค่นั้น แต่ว่ามันจะอยู่ในถ้ำนะ What in door ก็บอกว่าการต่อ แต่มันต้องใช้สมุดไม่ใช่ต่อ มันจะไปต่อประตูหลังนะ ก็ที่เหลือเป็นการช่วยเพื่อนหาฮาคิราชัน ดูนี่ เป้าไหนเป้าหมาย เนี่ย เป้าหมายสุดท้ายคือการหาฮาคิราชัน แล้วก็มันจะเลิกเล่นเกมนี่แหละ เราจะมาช่วยเขานะครับ มันไม่ช่วยอ่ะทุกคน โอ้ย โอ้ย ลาก่อน โทษ ลำบากใจมึงว่ะ มีคนใส่หมวกหัวล่องหนมาทุกคน เราจะดูนะครับว่าหัวล่องหนนี่ของจริงหรือว่าของปลอม ของปลอมนี่ไม่ใช่ใส่ตอนไหนวะ ไม่มี ทุกคน ไหนหัว ทุกคน ไหนหัวมันน่ะ เดี๋ยวแล้วหัวมันล่องหนไงวะน่ะ พันธมิตร พันธมิตร ไหนมันอยู่ไหนวะ พันธมิตร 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 เขามีสองหัวใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม ไอ้คนที่ตายไปเมื่อกี้ ย้อนกลับไปดูกันได้นะ ตอนที่ผมผลักศพมันลงกลางๆ ไปบินมา What? โกกา ไม่ทันนะ ไม่ทัน ไม่ทัน มันน่าจะไม่ใช่คนนะครับทุกคน หัวใจดีด้วย แฟนเกิดยัง กดไม่ได้คน แฟนเกิดยัง คนอังกฤษมาเยอะจังวะ โอ้ย คนอังกฤษแม่งตอนเช้ามันมาเล่นเยอะนะครับ พรุ่งนี้โรงเรียนผมปิดเองนะครับ ผมจะมาทำคลิปเอง ช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำ ISH นะครับ เพราะขี้เกียจ ABC ชื่อวันที่กูเลย มา ดอ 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 ประตู ประตู บอสจริงเปล่า ฟันทีเดียวแม่งกระจุย อ๋อ เห็นไหม ผมจะบินไปชนมัน ไม่ ไม่ ไม่ชนดีกว่า มันก็ขาด ผลที่ผมอยากได้ในตอนนี้ก็ไม่มี ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 13 นาทีกว่าๆ ขอลาไปก่อนนะครับ